เรียกว่าเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องของช่องเจ็ดนะคะ ที่แฟนๆต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยสำหรับละครเรื่องกรงน้ำผึ้งซึ่งนำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และพระพายรมิดา โดยละครเรื่องนี้นะคะ คือเรื่องราวของตระกูลเตียวผู้ทรงอิทธิพลของจังหวัดภูเก็ต ที่เกิดคดีฆาตกรรมอำพรางขึ้นปมปริศนาอันแสนซับซ้อน ซ่อนเงื่อนทำให้ชลันพล หลานนอกสายเลือดของตระกูลต้องค้นหาความจริง แต่ยิ่งสืบนะคะ เขาก็ยิ่งหลงทาง โดยเมื่อคืนวานนี้นะคะ ก็คือวันที่ สิบแปด เมษายนละครออนแอร์เป็นตอนแรก เนื้อเรื่องก็สนุกสนานเข้มข้นสุดๆนะคะสำหรับเรตติ้งเปิดตัวคืนแรกนะคะ ก็คือคว้าไปที่ สามจุดสี่ศูนย์ ซึ่งถือว่าเป็นเรตติ้งที่สูงพอสมควรเลยสำหรับละครที่ออกอากาศตอนแรก ก็มารอติดตามกันต่อไปนะคะว่าละครกรงน้ำผึ้งตอนต่อๆไปนะคะ เรตติ้งจะสูงกว่านี้ไหม ถ้ามีความคืบหน้ายังไงนะคะ เดี๋ยวทางเราจะมาอัปเดตให้ได้รู้กันนะคะ